ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมไปใช้เมตั้มครับพี่น้อง บ่มีแนวกินแล้วพี่น้อง จะต้มมาม่า กินเที่ยงครับพี่น้อง ต้มโคล้งครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรพ่อใหญ่ใส่ครับผม ต้มยำมาม่าต้มโคล้งแล้วครับผม เดี๋ยวติดตามกันเลยครับพี่น้อง อันดับแรกใส่ไข่กันครับผม สองหน่วย ตามด้วยข่าตะไคร้พี่น้อง ทุบพริกใส่จักหน่อยครับพี่น้อง จักสี่หน่วยพอแล้วมันสิเผ็ด มาม่าสามห่อพี่น้อง ใส่ปลากระป๋องป่องหนึ่งพี่น้อง ใส่ผักบุ้งครับพี่น้อง เพื่อจะได้กินผักพร้อมพี่น้อง ตามด้วยมาม่า ตามด้วยด้วยผงมาม่าต้มโค้ง แซ่บๆครับพี่น้อง ตามด้วยสมุนไพรครับพี่น้องใบกะเพราครับผม บ่ให้มันสุกหลายพี่น้อง รสชาติใช้ได้ครับผม นี่ก็แล้วแล้วพี่น้องใส่ถ้วยพร้อมเรียบร้อยเสิร์ฟเมตั้มกับพี่น้อง อีกเมนูหนึ่งแซ่บๆกินเที่ยงครับฮ้อนกะฮ้อนบาดนี้โอ้ ต้มยำมาม่า ใส่ไข่ใส่ปลากระป๋องพี่น้อง สูตรต้มโค้ง มาดัดแปลงเป็นต้มยำนะครับ ใส่ไข่โอ้เป็นแต่แซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเสิร์ฟมีไอ้ตั้มครับพี่น้อง ครับผม คลิปนี้ครับพ่อชัยขอจบคลิปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องกดติดตามพ่อชัยกับมีไอ้ตั้มครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม คอมเมนต์กับติชมมาได้ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆที่คอมเมนต์มาเนาะครับผม ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง โอ้ยฮ้อน คลิปนี้พ่อให้ใช้ก็ขอสวัสดีครับผม